สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราก็พามาเที่ยวน้ำตกแก่งโสภากันนะคะ น้ำตกแก่งโสภาอยู่ในอุทยานแห่งชาติทุ่งแสลงหลวง เกิดจากลำน้ำเข็กนะคะ ลำน้ำเข็กเส้นนี้ก็จะเป็นที่ล่องแก่งกันด้วย สายน้ำก็จะมีไหลตลอดทั้งปีเลย อันนี้ก็เป็นทางเข้า เราเข้ามาแล้วเราก็จะจอดรถแล้วเราก็จะเดินต่อไปนะคะ ระยะทางการเดินก็ประมาณ 200 เมตรนะคะ แต่ว่าในวันที่คนน้อยๆแล้วก็ฝนตกเจ้าหน้าที่เขาก็อนุญาตให้เดินนะคะ ใกล้ๆกับทางเดินลงน้ำตกตรงนี้ เนี่ยเดินอีกไม่กี่สิบเมตรก็ถึงน้ำตกแล้วนะคะทุกคน วันที่ฝนตกเราก็จะต้องระวังลื่นกันหน่อยนะคะ วันนี้แทบจะไม่มีใครมาเลย เดินไปเรื่อยๆนะคะ เราก็จะได้ยินเสียงน้ำแบบว่าไหลแรงมาก นี่ที่น้ำตกนี้นะคะ มันจะเป็น ชั้นหินนะคะ เรียกว่าแบบเป็นหินแผ่นใหญ่ๆเลยอะตรงกลางลำน้ำเข็กเนี่ย ก็คือ ต่างระดับกันนะคะ จะมองเห็นชัดเจนเลย แล้วน้ำก็จะไหล ตกลงไปแบบสูงมากค่ะ แล้วก็มีความอันตรายอยู่พอสมควรเลยตรงนี้ นี่ สวยมากๆ ถ้าหากว่าไม่มีต้นไม้อะไรบังนี่เพื่อนๆจะเห็นว่าแบบสูงมากเลย วันนี้เราก็มาเป็นครั้งที่สองนะคะ มาช่วงฝนตกแบบนี้เราก็จะเห็นน้ำเป็นสีแบบนี้เลย แต่ถ้าหากว่าฝนไม่ตกน้ำมันใสมันก็จะสวยไปอีกแบบนะทุกคน ใครผ่านมานะคะ ลองแวะมาเที่ยวกันนะคะ อ้อเราลืมบอกไปนะคะว่าเคยมีทางเดินลงไปได้นะคะ ตรงนี้แต่ว่าเขาปิดไปแล้วนะจ๊ะ